ปัญหาคือพนักงานมีสิทธิ์ลาได้ตามกฎหมาย แล้วก็ลากันเยอะแยะเลย คนนู้นลาได้ฉันก็ป่วยเท็จลากิจนู่นนี่นั่นเกิดวัฒนธรรมการลา แก้ปัญหายังไงดีครับ HR ผมบอกได้เลยสิ่งที่เขาลาเพราะอะไรรู้ไหมฮะ การไม่มาทำงานการลามันไม่ได้เกิดผลเสียกับเขาไอสิ่งที่จะได้เหรอ ยากได้อะไรอะ่ะ เพราะว่าปัญหาทุกวันนี้สวัสดิการก็ได้พอๆกันโบนัสก็ได้เท่าๆกัน ขึ้นเงินเดือนก็ไม่ได้แตกต่างเขาไม่ได้อยากได้หรอก คุณลองตัดสิ การที่เขาลาบ่อยๆ มันส่งผลเสียอะไรทำให้เขารู้สึกเสียไป และจริงๆนะมันก็ควรจะเสียหนึ่ง performance คุณไม่ดี การที่คุณป่วยเนี่ยมันส่งมันส่งผลให้เห็นว่าคุณไม่พร้อมที่จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเพราะคุณป่วยบ่อย ทั้งหมดนี้ตัวชี้วัดคืออะไร เครื่องมือคืออะไร แบบประเมินคุณภาพนะ สร้างแบบประเมินคุณภาพ วันนี้หลากหลายองค์กรต่อให้เป็นบริษัทใหญ่ ๆ เลย แบบประเมินคุณภาพไม่มีการลาจึงไม่ได้ส่งผล การที่คุณลามันส่งผลประเมินเรื่องสุขภาพความสามารถสุขภาพแข็งแรงความสามารถในการทำงาน คุณให้ช่องนี้เข้าไปสิ ประเมินยังไงให้เป็นธรรมนะ ป่วยจริงกับป่วยหลอก เดือนหนึ่งวันเดือนหนึ่งป่วยสองวัน เดือนหนึ่งป่วยสองวัน ปีหนึ่งยี่สิบสี่วันป่วยที่ได้รับค่าจ้าง ยี่สิบสี่ วันทำงาน หนึ่งเดือน สามสิบ วันทำงาน ยี่สิบ วัน เท่ากับ หนึ่ง ปีคุณป่วยไปแล้ว หนึ่ง เดือน เห็นภาพไหมฮะ อย่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องปกติ
สมัครเข้าโครงการปั้น HR สู่ว่าที่มือขวา ซี อี โอ HR เติบโตเงินเดือนเพิ่ม ผู้ประกอบการไม่ต้องเหนื่อยเสี่ยงแบบเดิมๆ ฟรี การอบรม พร้อมทีมที่ปรึกษาให้คำแนะนำ สมัครเลย ด่วน จำนวนจำกัด